สรุปว่าประเทศไทยเนี่ย มีแต่โครงการหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเท่านั้นที่สามารถครอบครองยาเสพติดได้อย่างถูกกฎหมายครับ และนี่คือเล่ห์กลอันชาญฉลาดของกษัตริย์ภูมิพลและเครือข่าย คือภูมิพลนี่นอกจากมีอัจฉริยะในการยึดสมบัติของ สมบัติส่วนตัวแล้วเนี่ยมันยังมีความเป็นอัจฉริยะในการค้ายาเสพติดอีกด้วยฮะ เรื่องนี้สำคัญนะครับท่านผู้ฟังนี่ลองคิดดูให้ดีครับ ฝิ่นเนี่ยทั่วโลกประนามแต่ภูมิพลสามารถทำให้ฝิ่นนั้นเนี่ย ครอบครองได้อย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยคือมึงต้องอยู่ในโครงการหลวงแล้วกูก็สร้างหอฝิ่นขึ้นมาเพื่อตบตาคนทั้งโลกวันนี้นะสร้างมาให้นักท่องเที่ยวดูมาวิเคราะห์วิจัยฝิ่นแต่มึงปลูกทั้งดอยอ่ะ ทุกวันนี้ประเทศไทยทุกดอยมีฝิ่นหมดนะครับฝิ่นคือตัวนำในการทำยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยดอยปุยดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางดอยแม่สลองดอยตุงดอยกิ่วฝิ่นดอยแม่ตะมาน ดอยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกไม่รู้กี่ร้อยดอยดอยที่สันปาเกียเชียงดาวโอ้ยนะฮะเยอะแยะไปหมด นี่ครับ ฝิ่นพวกนี้ถูกกฎหมายครับ ถ้าอยู่ในโครงการหลวงถูกหมด นี่ไงอัจฉริยะหรือเปล่าล่ะ นะฮะ แล้วการที่มันทำให้โครงการหลวงเนี่ยสามารถครอบครองฝิ่นได้อย่างถูกกฎหมายเนี่ยมันก็สามารถทำให้ครอบคลุมคือมันสามารถครอบคลุมไปถึงยาเสพติดอื่นๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนยาไอยาอี ต่างเห็นไหมครับท่านผู้ฟัง นะฮะ เอาท่านี้มาดูไอ้นี่ครับ ไอ้ที่ผมบอกไปแล้วว่า เส้นทางยาเสพติดสายสีนี้นะมันให้กับทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังผาเมือง นะฮะ ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับคดีที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังผาเมืองเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย นะฮะคดีของก็คดีที่ทหารกองกำลังผาเมือง9นายที่นำโดยพันตรีเชิดพงษ์ช่วยบำรุงเนี่ยนะครับหัวหน้าหน่วยฝ่ายข่าวกองของกองกำลังผาเมืองเนี่ย มันกับพวก9คนเนี่ยได้ร่วมมือกับนอคำครับราชายาเสพติดชาวพม่า นะฮะเจ้าของฉายาโจรสลัดแห่งลุ่มแม่น้ำโขงมันได้ฆ่าหมู่13ศพลูกเรือจีนภายในบริเวณแม่น้ำโขงที่เชียงรายเมื่อวันที่เชียงแสนเนี่ยเมื่อวันที่5ตุลาคม 2554 ซึ่งคดีนี้เป็นที่สะเทือนขวัญ และเป็นข่าวใหญ่โตในประเทศจีนนะครับ ทำให้ชาวจีนโกรธแค้นมาก โดยคดีนี้เนี่ยการสอบสวนทั้งทางตำรวจไทยและตำรวจจีนในตอนแรกเนี่ยมีทั้งพยานและหลักฐานชัดเจนว่าทหารทั้ง9นายของกองกำลังผาเมืองได้เป็นผู้ร่วมฆ่า13ศพชาวจีนนั้นด้วย และได้มีการดำเนินการ และได้ มีการดำเนินคดีทหารทั้ง9นาย การดำเนินคดีก็คือพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ครับซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจที่เข้ามาดูแลคดีนี้ แต่แล้วข่าวก็เงียบไปนะครับไม่มีแม้แต่ทางพนักงานสอบสวนจะฟ้อง นะฮะ แต่เรื่องนี้เนี่ย ผมเองนะครับได้รู้จักกับตัวแทนรัฐบาลจีนคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้บอกกับผมว่าการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในระดับมณฑลรวมทั้งผู้บัญชาการทหารในนครปักกิ่งเขาได้พูดคุยกันในที่ประชุมว่าจีนจะทำทุกวิถีทางในการนำตัวนายหน่อคำและก็9ทหารไทยมาลงโทษให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย แต่ในที่สุดเรื่องก็เงียบไป ต่อมาก็มีแต่นายหน่อคำและพรรคพวกเท่านั้นที่ถูกทางการจีนได้รับการได้สั่งการประหารชีวิต แต่จากข่าวที่เงียบไปนี้เองนะครับผมก็ได้สอบถามไปนะฮะ ข่าวที่เงียบไปนี้เนี่ย คืออย่างนี้ครับผมคาดว่าเพราะหลังจากที่เกิดคดีนี้ที่กองกำลังผาเมืองทั้ง9นายก่อเรื่องไม่นานเนี่ยสลินทร์ก็ไปเยือนประเทศจีนด้วยตนเอง หลังจากเกิดคดีนี้ไม่นานนะครับ โดยคนของรัฐบาลจีนที่บอกกับผมมาแต่แรกนั้นเนี่ย เขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าทางสลินทร์เนี่ยคงเอาผลประโยชน์อย่างมหาศาลไปแลกกับรัฐบาลจีนเพื่อไม่ให้ทหารไทยต้องตกเป็นจำเลยไปด้วย เพราะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย นะฮะ นี่คือเรื่องของหน่อคำแล้วรายละเอียดของ9ทหารไทยนี้นะครับท่านผู้ฟังไปหาอ่านเอาได้นะครับ ในที่คือมันเอาสรุปว่ามันชัดเจน นะฮะว่าร่วมมือกับหน่อคำชัดเจนครับ แต่จู่ๆข่าวเงียบไปเลยครับ นะฮะ เอาล่ะท่านี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับทหารเนี่ยมันก็พยายามที่จะเปิดเส้นทางค้ายาเสพติดใหม่อีก นะฮะ นอกจากยาเสพติด4เส้นทาง มาลีวัวปาที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยทหารยังมีความพยายามที่จะเปิดเส้นทางยาเสพติดอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางที่ ติดกับพม่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และที่นี่ทหารก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับจากหัวหน้าวนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคือนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร แล้วไอ้หัวหน้าอุทยานคนนี้แหละครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสั่งการ เองครับคือครูป๊อตหรือนายทัศมนโอบอ้อม นะฮะ ครูป๊อตถูกยิงตายเมื่อวันที่10 กันยายน 2554 และไอ้ชัยวัฒน์นี่แหละครับไอ้หัวหน้า อุทยานคนนี้เนี่ยนอกจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วเนี่ยยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าของบิลลี่ฮะผู้นำกะเหรี่ยง นะครับ คืออย่างนี้มันเกี่ยวข้องกับทหารเพราะอะไรเพราะว่าครูป๊อตก่อนตายเนี่ยได้เคยเล่าให้เพื่อนผมกับผมฟังว่า นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าวนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานร่วมมือกับทหารค้ายาเสพติดกับชนกลุ่มน้อยในพม่า บอกตามตรงว่าเรื่องนี้เนี่ยผมรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วจากครูป๊อตนะครับ แล้วมาถึงสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกแบบฮิวอี้แบ็คฮอคและก็เบล3ลำเนี่ยตกที่แก่งกระจานในวันที่17 19และก็24กรกฎาคม 2554 ตามลำดับนั้นเนี่ย มันเป็นการตกเพราะอุบัติเหตุเพียงลำเดียวนะครับคือเบลครับที่ตกในวันที่24แต่อีก2ลำก่อนหน้านั้นเนี่ย ถูกชนกลุ่มน้อยสอยครับ เพราะว่ามันมีการหักหลังกันในเรื่องค้ายาเสพติดจากที่ผมเคยรู้มาแต่แรกจากครูป๊อตนั่นแหละ โดยฮอ ลำแรกที่มีนายทหาร5คนไปนะครับก็ถูกยิงตกในระยะต่ำ จากนั้นชนกลุ่มน้อยเนี่ย มันก็ฆ่าตัดคอหมดครับ จากนั้นก็วิทยุหลอกให้ทหารไทยหน้าโง่เนี่ยนำเงินมาไถ่ตัว โดยที่ พวกกะเหรี่ยงเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าฆ่าไอ้ทหาร5คนนั้นแล้ว ไอ้ทหาร เพียงว่าเฮลิคอปเตอร์ตก นะฮะคอปเตอร์ตกตอนนี้ก็จะไปรับศพไปตามหาคนไปรับศพอะไรประมาณนั้น แต่การนับไปของมันเนี่ยมันหิ้วกระเป๋าไปด้วยกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งครับในกระเป๋าใบนั้นก็คือมีเงินเป็นค่าไถ่นั่นเอง พอทหารหน้าโง่ไทยนะฮะถูกทางรู้ว่าคอตกปุ๊บเนี่ยนะครับ ชนกลุ่มน้อยก็เลยบอกว่าฆ่า ก็บอกว่าให้นำเงินมาไถ่ตัว นะครับโดยไม่บอกว่าฆ่าไปแล้วเนี่ย พอละฮอลำที่สองไปถึงเนี่ยครับ มันก็ไปกันทั้งหมด9คนมีทหาร8นักข่าวช่อง5คนหนึ่งนำโดยพลตรีตะวันเรืองศรี นำเงินมาไถ่ตัวพอมาถึงปุ๊บก็ถูกชนกลุ่มน้อยหลอกฆ่าจนหมดนะครับ โดยแทบทุกศพถูกตัดหัวครับ สมน้ำหน้ามันครับ แล้วฮิวอี้ตกเนี่ย กับแบ็คฮอคตกเนี่ย ตกในเขตพม่านะครับ ดูแผนที่ได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับครูป๊อสหรือนายทัศมนโอบอ้อมเนี่ยนอกจากเขาเล่าให้เพื่อนผมกับผมฟังแล้วเนี่ยนะครับ ครูป๊อส คงไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วยครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ยครูป๊อสไม่ถูกกับไอ้นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรไอ้หัวหน้าวนอุทยานเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเหตุของฮอตกปุ๊บเนี่ยได้เดือนกว่าๆเองครับ คือตกใน17 19แล้วก็24กรกฎาคม พอมาถึงเดือนกันยายนปีเดียวกัน กรกฎาสิงหากันยาก็เดือนเศษๆเองครับ นะฮะ เดือนเศษๆเท่านั้นครับ ครู ตาย นะฮะ ครูป๊อตก็ถูกฆ่าตายครับ แล้วมือปืนที่ยิงครูป๊อตนั้น คนหนึ่งก็คือคนขับรถของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ซึ่งผมก็คาดว่าเป็นการฆ่าปิดปากในเรื่องฮอตกด้วยครับในเรื่องที่ทหารร่วมกันค้ายาเสพติดกับไอ้ชัยวัฒน์ แล้วตอนนี้เป็นไงครับชัยวัฒน์มี2คดีครับหัวหน้าวนอุทยานเนี่ยคดีฆ่าครูป๊อตหลักฐานชัดเจนครับรวมทั้งคดีการหายไปของนายบิลลี่ หัวหน้ากะเหรี่ยง ผลปรากฏว่ารอดกฎหมายไทยอีกเช่นเคยเพราะเขาเป็นคนในพระบรมราช นะฮะ ท่านทั้งหลายครับที่ผ่านมาเนี่ย พรรคไทยรักไทยโดยทักษิณเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับยาเสพติด สมัยทักษิณเนี่ยมีการทำข้อตกลงระหว่างทักษิณกับพวกว้า และทักษิณเนี่ยก็ไปขอความร่วมมือกับจีนให้จีนเนี่ยทำข้อตกลงระหว่างจีนกับว้าด้วยร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นการทำข้อตกลงระหว่างทักษิณกับว้าไทยกับว้าและจีนกับว้า รวมทั้งในประเทศไทยเนี่ยมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังในขณะนั้น เช่นมีการขยายผลไปยึดทรัพย์ก็เลยทำให้พวกที่ค้ายาเสพติดเนี่ยที่เกี่ยวพันกับยาเสพติดรายใหญ่กลัวภัยจะมาถึงตัวครับมันจึงมีการสั่งฆ่าตัดตอนคนในขบวนการยาเสพติดเป็นจำนวนมาก ในขณะนั้นเนี่ยจนมีข่าวว่าบังลอนลูกน้องเหวยเสียกังเนี่ยประกาศออกเงิน80ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นค่าจ้างในการฆ่านายกทักษิณ แต่นายกทักษิณก็โดนจริงๆเห็นไหมครับคราวนั้นถูกลอบฆ่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่รอดตายมาได้ นะฮะ และนอกจากการปราบปราม อย่างจริงจังนั่นเองนะครับทำให้นักทักษิณในขณะนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับยาเสพติด แต่มาบัดนี้ ข้อตกลงทั้งหลายได้ถูกทำลายลงแล้ว ด้วยขบวนการยาเสพติดที่มีพ่อหลวงไทยเป็นหัวหน้า แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าใครจะมาปราบขบวนการยาเสพติดอันยิ่งใหญ่ในพระบรมราชูปถัมภ์นี้ได้ ก็เหลือแต่พี่น้องประชาชนไทยเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถปกป้องประเทศชาติแล้วก็หยุดยั้งไม่ให้ลูกหลานไทยต้องตกเป็นทาสของยาเสพติด เราจะ การเปิดเผยข้อมูลความจริงครับว่ากษัตริย์ไทยคือหัวหน้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดของโลก ท่านทั้งหลายครับ นี่คือบทความที่ผมได้เขียนออกมาเสร็จเมื่อคืนนี้ตอน ตีหนึ่ง ครับ นะฮะแล้วบทความนี้ก็จะมีการเผยแพร่กันหลังรายการ นะครับ จะมีการเผยแพร่ พวกเราก็ดาวน์โหลดกันไปนะครับอ่านกันไปแล้วก็เผยแพร่กันไปนะฮะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอตอบคำถามเลยนะฮะ มีอยู่2 3 4 5คำถาม คำถามแรกคือ นะฮะบอกว่าผมยอมรับนะครับว่าครั้งแรกที่ฟังเรื่องลุงสมชายค้ายาเสพติดผมช็อกและไม่อยากเชื่อว่าพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นแต่ พอมาประมวลรวมเข้ากับข่าวหลายข่าวเช่นรัชทายาทของลุงที่ไปโดนจับที่อังกฤษที่ฝรั่งเศสบ่อยครั้งมากก็เริ่มเชื่อพอมาฟังเส้นทางค้ายาเสพติดที่อยู่ในเว็บของสนามหลวง ที่ถูกบล็อกก็ชัดเจนเลยว่ามันทำเช่นนั้นจริง อีกหน่อยเขาก็จะจัดอันดับให้เป็นคิงที่รวยที่สุดในโลก ทำเป็นอายให้ลูกน้องทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ออกมาตีเศษเป็นพลวันเป็นปูนล้องท้องแท้ๆพ่อหลวงของพวกเรา <laughs> นะครับ นี่ก็คือ คำบอกเล่าของผู้ที่ฟังรายการท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่ง คนนั้นชื่ออะไรคุณฤทธิ์ชายฤทธิ์อะไรเนี่ยสองไอ้ท่านหนึ่งคุณนกแสกร้องนะครับ บอกว่ามีข่าวว่าเดือนตุลานี้จะไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการจริงไหมครับและรัฐบาลจะขายพันธบัตรจะมีคนซื้อไหม แล้วไอ้เลเนี่ยมันจะบ้าพิมพ์แบงค์ไหม ถ้ากู้ใครก็ไม่ได้พันธบัตรไม่มีใครซื้อ คนแก่ก็ไม่มีเงินเดือนแล้วนักเรียนกูก็ไม่ได้ไอ้ฮิตเลมันเอา ไปหมดคืออย่างนี้ครับ ก็ผมก็ได้ข่าวอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะว่าสถานะทางการคลังของไทยเนี่ยมีความสั่นคลอนแล้วก็ข้าราชการก็ คือพูดง่ายว่าไอ้เลมันต้องหาเงินแหละนะครับเพราะฉะนั้นการมันไปกู้ใครเขาไม่ได้นี้ถูกต้องอยู่แล้วเพราะมันถูกบอยคอต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนซื้อพันธบัตรเนี่ย คือถ้าเกิดมันตัดสินใจพิมพ์แบงค์ใหม่นะฮะรับรองเงินเฟ้อชิบหายไปป่วงแน่ครับ นะฮะ ตอนนี้ยางราคาละ50 บาทอาจจะไปเหลือ10 บาทก็ได้เงินเฟ้อแน่นอนครับ นะ แล้วก็มี อีกท่านแรกบอกว่าได้ข่าวว่าลุงสมชาย โดนพ่อเลี้ยงซ้อมตั้งแต่เด็กเลยเป็นเด็กมีปัญหาเก็บกดมาตั้งแต่เด็กน่าจะจริงไหมครับผมก็ได้ข่าวนั้นเหมือนกันครับว่าพ่อเลี้ยงชาวสวิตเซอร์แลนด์ของภูมิพลเนี่ยนะฮะคือไอ้ภูมิพลเนี่ยมันเหี้ยมาตั้งแต่เด็กเนี่ย นะฮะแล้วก็ถูกซ้อมด้วยอาจจะสองอย่างรวมกันครับคือถ้ามันไม่เหี้ยด้วยเนี่ยนะถ้าภูมิพลมันไม่เหี้ยด้วยเนี่ยมันก็คงไม่เลวถึงขนาดนี้ นะฮะแล้วอาจจะถูกซ้อมด้วย นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพฤติกรรมของภูมิพลตามลอร์ดเมาเทนอะไรเนี่ยที่เป็นผู้ที่คุมประเทศพม่าที่ทางการอังกฤษส่งมาเนี่ย คนคนนี้เนี่ย รักรัชกาลที่8มากนะครับ แล้วก็โกรธรัชกาลที่โกรธภูมิพลมากที่ฆ่ารัชกาลที่8ก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าภูมิพลอิจฉาริษยาตั้งแต่แย่งห้องนอนที่สวิตเซอร์แลนด์นะตั้งแต่แย่งบุหรี่ยาโอ้ยหลายอย่างนะครับแย่งของที่เขาเอามาให้กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ภูมิพลมันแย่งหมด มันคงเหี้ยด้วยเขาถึงซ้อมเอานะฮะ และคำถามสุดท้ายนะครับ คุณธีรศักดิ์บอกว่าส่งข้อมูลแก้ไขเรื่องวัดลาดในอำเภอเชียงแสนมาให้หลังใหม่ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันส่งข้อมูล แก้ไขวัดลาด โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมเมื่อกี้ผมพูดถึงวัดพระธาตุผาเงานะครับซึ่งเป็นแหล่ง พักยาเสพติด